มีกระเป๋าใส่ของตัวเองแต่เราไม่ได้ใส่ถ้เราไม่ใส่ก็ไม่รู้ด้วยนาฬิกาตู้ลูกน้องผ่านดูวันนี้ใช่ไหมเลยนี้ใส่ไดนี่ยใส่ได้แาไม่ใส่เราต้องหาวิธีทำ Yeah.